สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
โอเค วันนี้เราจะมากินของที่แอตตันชอบนะครับผม
นี่ไง
ของที่เด็กเขาชอบนะครับผม
นี่ไง
โอเค
นี่ไง
มือหายแล้วนะ โอเค
ตอนนั้นอะไปงมกับเพื่อนน่ะ
ครับผม โอเค เรามาทานกันเลยนะ มันแอบกิน แอบกิน อันนี้เป็น รูปโลกนะครับทุกคน
ฐานก่อนแน่นอน
รูปโลก น้องแอตตันโชว์กล้องหน่อย โฟกัสหน่อย นี่ นี่นะครับ นี่ของโปรดน้องแอตตันเลยนะครับผม นี่
ใช่ไหม
นี่เลยของชอบแอตตันเลย เอา มากินด้วยกันแอตตันกินทางนี้ป๊าป๊ากินทางนี้ รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะครับทุกคน อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ มันเปรี้ยวๆเนาะ อันนี้ก็รสพีช รสพีชนะครับทุกคน ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยนะครับผม
กินได้
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ one two three อุ้ยอุ้ยไม่แตก อุ้ย อุ้ย โอ้ไม่แตกลูก โอ้โห โห เจลลี่พีชนะครับผมทุกคน กินไหม ดูก็ มันอร่อยมากๆเลยทุกคน พูดดังๆก็ได้ครับ
น้องแอตตันกินไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้ อร่อยเนาะ อันนี้อร่อยมากเลยทุกคน
เหนียวมาก
อันนี้นะครับผม เห็นเขากินกันหลายคลิปแล้ว ก็ลองมากินดูว่ามันจะอร่อยไหม
กินแค่น้ำใช่ไหม
มันจะอร่อยไหมไม่รู้ เหมือนยาเลยอะ เหมือนยาเด็กเลยอะท่านเนี่ยลองชิมดูดิ
เนี่ยกินน้ำ
อันนี้กินไม่ได้นะลูก อันนี้ห้ามกินนะ กินแต่น้ำมันนะ รสชาติแย่มาก รสชาติเหมือนยาเด็กนะครับผม กินอร่อยไหมลูก ไหนเดี๋ยวป๊าป๊าบีบให้ด้วยมา โอเค บีบให้โอเค
หมดแล้ว
อร่อยไหมมันไม่อร่อยเนาะลูกเนาะ อันนี้รูปโลกนะครับทุกคน
จิบจิบจิบ
นี่ อ้าว โอ้ เอาไหมท่านอ่ะเดี๋ยวพ่อแกะให้เหรอ โอเคอ่ะกินไหม ไส้ข้างในเหมือนรสบลูเบอร์รี่รสองุ่นนะครับทุกคน สีส้ม ของโปรดของไอตันเลยนะอันเนี้ย ดูดิ กินองุ่นนี่ไหมอยากกินองุ่นไหม คน ก่อนครับทุกคน
น้อยเดียว
โอ้ดูนี่นะดูนี่นะ เอากินเลยครับเอา อร่อยไหม อร่อยเนาะ เพราะว่ามันอร่อยมากเลยนะ ว้าว ว้าว เดี๋ยวนี้ก่อนนะโอเค จิ้มกินเลย โอเค ว้าว ว้าวทุกคน โอ้โห อร่อย อ่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ดีกว่ามา โอเคจับเลยจับแน่นๆนะลูก โอเค กินเลยครับโอ้ อืม อ่ะ เปรี้ยว อืม อืม
เนี่ย
อะไร อะไร ดูกล้องก่อนดูกล้องดูกล้องด้วย ขอหน่อยนะ นี่เลยนะ จิ้มเลยนะทุกคน อร่อยเนาะองุ่นเนี่ยเนาะอร่อยไหม อร่อยมากเลยทุกคน โอ้ย อืม อืม ดูกล้องด้วย พูดกับเพื่อนๆได้ครับ
อืมทุกคนเลย
นี่ไง นี่ โฟกัสนะครับผมโอเคโฟกัสได้ละ โอเค อืม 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 ไม่กินนี้หรอ กินไป อืมอืม อืม วันนี้ยังไม่ได้ทำลูก เอาติดเลยลูก โอ้โหติดมากเลยติดจริงๆนะทุกคน อร่อย อืม อืม โอ้เต็มเต็มเลยโอ้โหเต็มเต็มเลย อร่อยไหม อร่อยมากเลย ลองกินสีเหลืองดู รสชาติหมาไม่แดก เขาเปรี้ยวมากเลยลูกลองชิมดู รสชาติสุดยอดเลย ไม่ค่อยอร่อยเลยตรงเนี้ยอันนี้อร่อยไหมอันเนี้ยอันนี้ไม่ค่อยอร่อยเลยเนาะ เพราะว่าอันนี้อร่อยสุดละอันนี้อร่อยสุดแล้วเนาะ โอเค พูดอะไรไม่รู้พูดดังๆก็ได้ครับ
แอตตันจะ เอาติ ปอแปะใส่ในนี้เอง
โอเค เทรวมกันนะครับทุกคน ดูกล้องด้วยนะครับทุกคน ดูกล้องข้างหน้าด้วยนะครับ เริ่มเลี่ยนแล้วนะทุกคนกินไปกินมาเริ่มเลี่ยนแล้วครับทุกคน เหมือนยาเด็กเลยเนี่ย โอ้ ขอกินหน่อยสิขอกินหน่อย คืออะไรอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ ระวังตกลูก เปรี้ยวมากอันนี้เปรี้ยวเหรอ เอาไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม นี่นะ นี่เลย โอ้โห เฉียด ทำอะไรลูก อยากแกะอยากแกะ เพราะป๊าป๊าอิ่มแล้ว กินไปกินมาโคตรเลี่ยนเลยทุกคน มันเลี่ยนจริงๆนะเนาะ เลี่ยนไหม กินแล้วเลี่ยนนะเลี่ยนทุกคน เด็กๆนี่ชอบแน่นอนครับ ชอบไหม ชอบไหมบอกท่านผู้ชมหน่อย ชอบไหมครับ ชอบไหม โอเคชอบพอละอ๋อ ป๊าป๊าเลี่ยนจริงๆอ่ะ โอเคนะครับ โอเคหมดแล้วนะมือเหนียวหมดเลย <laughs> โอ้โหเหนียว มาปิดคลิปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับช่วย เนาะ
เดี๋ยวจะฝากคลิปไว้ด้านล่างเลยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรติดตามชมให้ได้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอเค